ครับกลับมาพบกับผม Makvin ในเกม Sword Art Online Infinity Moment ตอนนี้เราก็จะทำการล่า ไอตัวแดงๆเนี่ย มันชื่อว่า Crimson Spender มานี่มานี่ มาครับ เราจะให้พวกนี้ตายด้วยกัน นะครับ มาเลย เยอะ ตายโซคิล่า ย่อ ลุยเลย อย่า นี่แน่ ย่อ
ナイス。
สวิต
スイッチいくぞ。
ย่อ ย่อ นี่คือ ที่การต่อสู้ไม่ใช่ คือการแพรรี่ ปั๊บไม่ได้ ก็สวิตช์เอา สวิตช์
ナイス。
แย่แล้วแย่แล้ว เยอะ อ๋อ ไม่โดนแฮะ skill chain นี่แหละร้ายแรงที่สุด ย่อ รู้สึกว่าเราจะไม่โดนอะไรเลย ยา ตายโซคิล่า นี่แน่ไม่มีชีวิตทั้งสองชั้น สวิต
ナイス。
เอาแล้วติด skill chain ชี ย่า ตายซะ เอ็นริโวเวอร์
これで決める。
ย่า เอ็นริโวเวอร์ สึนามิ SP น่าจะเต็มแล้วล่ะ
ナイス。
สวิต อ๋อเอ็นใช้เสื้อผ้า ฮะ เฮ้ยไอ้บ้าเลย นี่แน่ ใช้เซฟิล่า โอ้ยพลาดไปเยอะแฮะ โอเคครับจัดการไม่ได้แล้วพวกเกะกะ โถ่
させない。
สตันแล้วนี่แน่
ナイス。スイッチいくぞ。
ยา คิวเชน โอ้ยลืมไปว่าเป็นอันนี้ นี่
ナイス。
ยา วิท โอ้ยพลาดไปเยอะแฮะ ยอ
ナイス。
สวิต ใช้เซฟิล่า
体力危ないかも。
พลาดเยอะ ไปใช้ Dead in the Section ดีกว่า ว่าเอ้ย ยะ Dead Intersection ยา ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ย่า Dead Intersection อย่าไม่โดนไม่โดน โดนสิ เอ้ย อย่า ตายซะ เอ๊ะ interception ยอยอ ไม่โดนสักนิด มันสูงเกินไป มีแต่ขา
これで決める。
ลุยมันเลยพวก โอ้ย อ๋อ เชี่ย เฮ้ย ย่า โอเคครับจัดการกับ
レベルアップ。
special boss ได้แล้ว พวก mini boss เนี่ย วันนี้เราก็จะไป ล่าห้องบอสกัน เอาละ ขอบคุณเพื่อนๆ ช่วยเรามา ต้องขอขอบคุณพวกนายสองคนจริงๆ ที่จะส่งเมลไปหานะ เจอกับสลามครับ มันออกไข่ได้ด้วย นั่นมันตัวอะไรกัน โย่ ไอ้แน่ ไม่ต้องห่วงพวกนี้มันแค่เลเวลหนึ่งเอง เอ๊ะ ใช้เรดาร์เสีย ย่า ย่า ฉันจะ ทุบลงสังหาร เฮ้ย เป็นไงล่ะ Asuna เจ๋งไหม ได้ดาบแฮะ เอา Battle Step ก่อนครับ แล้วก็ Dancing Blade Carry Arm Army Shield โอเค ตัวนี้ ไอเทม เราไปข้างหลังปั๊บเยอะ รู้ตัวก่อนแฮะ ยี่ โอ้โหระยะเผาขนเลย เราได้ดาบครับ เอาละได้ แร่ เอาแผนที่หน่อยสิ น่าจะ ตรงไปแล้วนะ เอาละ มันหันหลังให้แล้ว เยอะ ไม่ทันหรอก เยอะ เยอะ เราต้องบังเสา มันจะได้ไม่เห็น บังเสาสิ บังไม่ได้แฮะ เดี๋ยว ดีมาก
ナイス。
งงสิ อ้าวเจอตัวใหญ่ไปแล้ว ต้องกัดจานมันสินะถึงจะไปได้ Asuna Days in the second อย่า โอ้บูอิมแพค
スイッチ行くぞ。
สวิต ตายด้วยสกิลเชนซะ เอาละเราจะไปค้นห้องบอสกันนะ Asuna อย่าเดินลีลาสิ เจอกับสเกลตัน เปล่า นี่แน่ โอ้ นี่แน่ Dancing Flame โอเคครับตอนแพรรี่จะมีพลังมากขึ้น แต่ว่าตอนนี้ใช้ไม่ได้ หาเรื่องอีกตัวหนึ่ง อ๋อแพรรี่รุนแรงมากครับ ย่อ นี่เอ็นริเวอร์ แพรรี่ย่อ ไม่ได้แฮะ เอาละ
いいよ、Kirito 君。ナイス。
ไม่รู้ไปทางไหนละ นี่แหละทางนี้แหละขวาร้ายซ้ายดีไปทางขวาเลยฮะ โอ้ใกล้ๆนี่เอง มีอะไรเปล่าชั้นบนเนี่ย โอโนอ๋อ Defeat of อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก Lizardman โมนัก จีโพชั่น ตอนนี้เราก็ สวัสดีเพื่อน ข้างล่างข้างล่าง ตรงไปเลี้ยวขวา ปั๊บ เจอช่อง เดี๋ยวขึ้นข้างบนนั่นแหละโอ้โห เลี้ยวซ้ายปั๊บ ตรงนี้ จะเจอ ครับ ทางไป แล้วก็เลี้ยวทางซ้ายปั๊บเฮ้ยทางขวาสิ แล้วก็จะไปเจอกับ กล่องสมบัติ ซึ่ง เราก็จะวนมาที่เดิม หรือเปล่า โอ้ยเจ็บนะเว้ย อย่ายุ่งกับมัน มีเวลา13 14 นาที ในการกำจัด ไอ้หมอนั่น มันอยู่ที่ไหนกันนะ ห้องนี้ละมั้ง ว้าวน่าจะเป็นไอ้หมอนั่นแหละ มันเยอะเหลือเกินเนี่ย อย่า Dancing Blade
させない。
นั่นแหละของที่เราต้องการ อีกครั้งหนึ่ง อย่า ตายแล้ว
サンキュー。
เอ้าแพรรี่พลาด อย่าเอ็นริเวอร์ เล็กออนสลัก อะไรสักอย่างนี่แหละ
ナイス。わかった。
สวีท
スイッチ行くぞ。了解。
นี่โดนมันลุมแล้ว เย้สกิลเชน อะไรอีก เอาละ โอ้โดนฟาดเลยเดเวชั่น
ナイス。わかった。
เดี๋ยว
レベルアップ。
เอา level up แล้วครับ
やったね。
เอาไงล่ะพี่
これで決める。
เฮ้ย นี่แน่ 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 นี่แน่เอาไงล่ะเอาไงนี่แน่ โอเค นึกว่าจะลงไปโถ่โอ้ย บัตรอะไรไม่เก็บหรอก อย่าตามมาสิ มา นี่สินะ ทางเดินไปยังประตู <laughs> ตอนนี้อินเทอร์เน็ตเราก็ ออนไลน์ 100% เราอยากจะ log out เหลือเกิน Use to log out ยังไม่ทำงาน ฟังก์ชันนี้ไม่ทำงาน ฟังก์ชันคือการทำงาน คือการทำงานไม่ทำงาน เราจะเจอกับอะไร
Kirito 君。
Kirito
いよいよか。
ใช่ อย่างที่คิดแหละ นี่คือห้องของไอ้นั่น บอสประจำชั้นที่76เราก็บันทึก ไว้ในบลิสแล้ว เราได้ แมปมาแล้ว เอาละ ไปกันเถอะ เอาแล้วไงเรา
よし。
เอาละ เจอกันใหม่
おつ。
โอ้ ดิส เหรอ ส่งข้อความมาทำไม ให้ไปหา เหรอ อะไรเนี่ย
あ、Kirito いらっしゃい。
ยินดีต้อนรับสู่ร้านตีเหล็ก
来てくれたのね。
Lisbeth
滑り出しにしては
ฉัน
いい感じの店。
สามมาหาใช่ไหม
思えば結局
มาจากชั้นล่าง แต่กลับคืนไม่ได้
そう、ううん。だって私の作った剣がダークリパルサー、
ดาบใหม่เหรอ
暗闇を払うものだったわね。
ดาร์ก <laughs> ละ บริษัท ดาร์กบริษัท ที่เราจะ
いらっしゃい。
น่าจะเป็นชื่อร้านหรือเปล่า อิเดเซมาเซ เดี๋ยว อะไรได้ ของจาก Lisbeth Silica วิ่งมาโบกมือให้ ไหนดูหน่อยสิอัพอะไรได้บ้าง ฟิง
やったね。
โอเคครับเดี๋ยวมาใหม่นะลิส แล้วไปในตัวละ เราก็มาเจอครับ Asuna อีกครั้งหนึ่ง เกียวโตคุง แล้วก็ มา เห็นไหมนั่น Board Defeat Meeting นี่คือ กิลของเราเราจะ รวบรวมคนในกิลมาเจอกันกับบอสกัน
Kirito。
ความหมายจาก Lisbeth สูงสั่งว่า ไปเลย
なんだ？
ดูเจ็ดดูว่า โอเคครับเหลือ quest ยังไม่ผ่าน quest นี่ บอสลักษณะมีตา ข้างเดียวหรือเปล่า
じゃあ。
จ้าเจอกัน quest จีนะ quest โอเคเจอกัน quest ให้ผ่าน นี่ไงรูปอันตรายเนี่ย เวทชัดๆ เลยเลยเลยนะฮะ ย่อย่อย่อ
キャー。
นี่แน่2 ใน 8นี่ เรียก2ตัวจะได้เสียเวลา ไปแย่งเขาเลย
ナイス。わかった。
ใช่เซคิล่า โอ้ ไม่โดนไปสักนิด
ナイス。わかった。
เดี๋ยว potion เพิ่ม mana ก่อน เก่งมากนะ โอเคได้แล้ว quest ต่อไป จัดการกับ ไอ้นี่สินะ dungeon ข้างในข้างหน้าเนี่ย ก็สามารถเก็บไอ้ มีโอกาสเก็บไอ้ Bee Stinger มาก สุดนะ มีโอกาสมากแต่ว่าเราจะไม่เข้าไป เพราะว่ามันอันตรายเหลือเกิน เอาละ ต่อไปนี้ เราจะวาร์ปไปที่ dungeon ที่เราไปเจอกับ spider giant spider ตัวแรกที่เราเจอนะ มันยังอยู่แฮะ จะเก็บได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย ยังไม่ได้ครับ ไปเผื่อเขาก่อน อย่า ไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไม่เอา
いいよ、Kirito 君。やったね。
โอเค ตอนนี้ก็คงจะ ประโยชน์แล้วเราก็กลับเมืองกันไปก่อน นอนสักคืน